สวัสดีครับผมครับ สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ มื้อนี้มีเมนูเด็ดมาฝากอีกครับผม เป็นเมนูเลือดแปลงหมูครับ หลายคนก็ขอเข้ามาครับว่า วิธีการเฮ็ดก็เฮ็ดไปหลายคลิปแล้วครับผม <laughs> เลือดก็เฮาบ่ได้ตีเองนะครับผม ซื้อเลือดมาจากเขียงหมูเนาะไอ้ค่ะเนาะ
ครับผม
บอกเขาเจ้าว่าซื้อเลือดเค็ม มาเฮ็ดเลือดแปลงเนาะ เขียงหมูทุกเขียงเขาเจ้าเฮ็ดอยู่แล้วเนาะเลือดเค็มเนาะ นี่ครับ บอกเพิ่นว่าซื้อเลือดเค็มแน่สินะครับ ก็สิได้มาเลือดแบบ ตอนที่เขาเจ้าเชือดหมู เขาเจ้าสิตีเกลือเข้ากับเลือดหมูเลยครับ ตอนเชือด เราเอามาปรุงเองทีหลังบ่ได้เด้อครับ เลือดเค็มนี่ เลือดเค็มนี่เอามาปรุงเองทีหลังบ่ได้ครับ เน้นย้ำเลยครับว่ามันสิบ่เป็นครับ นอกจากว่าเราซื้อเลือดเค็มมาจาก เขียงหมูครับ เลือดเค็มนี่เพิ่นก็สิตีเกลือเข้ากับเลือดหมูตั้งแต่ตอนเชือดเชือดหมูพู้นแหล้วครับ นี่ครับ ส่วนประกอบก็มีไส้แก่ครับผม ไส้อ่อนครับ ตับหมูครับผม แล้วก็ปอดหมูครับ แล้วก็สิมีพวก ท่อกึดๆมัน หลายอย่างครับผม นี่ครับ มีหยังใส่พร้อม มีไส้อ่อน มี อันนี้เป็นกระเพาะครับ บ่ได้ใส่ครับ สิเอามาย่างกินครับผม กระเพาะหมูอันนี้ครับผม โอเคครับ มาชมขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปก็ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็ เอาพวกเครื่องในนี้ลงไปต้มครับผม เอาเครื่องในลงไปต้มในน้ำเดือดๆ พอสุกแล้วก็เอาขึ้นมาซอยพักไว้ครับผม แล้วก็ทำการปรุงเครื่องปรุงหยัง ตอนต้มพวกนี้นี่เดี๋ยวผมสิบอกในขั้นตอนต่อไปเด้อครับว่า มีหยังแหน่ครับผม ครับ ขั้นตอนต่อไปครับผม ต้มน้ำเดือดๆครับ ใส่ตะไคร้ลงไปครับกับใบมะกรูด นี่ครับ ตะไคร้กับใบมะกรูด แต่ว่าในน้ำนี่บ่ต้องใส่เครื่องปรุงหยังทั้งสิ้นเลยครับเด้อ ห้ามใส่เครื่องปรุง ห้ามใส่เกลือ ห้ามใส่น้ำปลาเด็ดขาดครับผมครับ สิต้มน้ำเพียวๆใส่กับใบมะกรูดกับตะไคร้แค่นั้นครับผม แล้วก็ เอาเครื่องในลงต้มเลยครับผม มีปอดครับ ใส่แก่ใส่อ่อนล้างสะอาดเรียบร้อยครับผม อึ๊บ นี่ครับ ต้มจนสุกครับผม แล้วก็เอามาซอยครับ นี่เป็นตับครับผม อุ้ย จุเด้เนาะ จุตับ จุตับหมูน่ายครับ คืออยู่บ่ <laughs> นี่ครับ โอเคครับผม รอเครื่องในสุกแล้วก็ มาชมขั้นตอนต่อไปนำกันครับผม เลือดหมูสดๆครับ หมูเพิ่งขาแล้ว ไปเอามาจากเคียงหมูครับผมในหมู่บ้านนะครับ อยู่ตลาดก็มีเด้อครับ เลือดเค็ม เคียงหมูตลาดถามเพิ่นเลยครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปครับผม หลังจากที่เราต้มสุกแล้วก็สิเอามาซอยครับผม แบบนี้ครับ นี่ครับ ซอยเป็นตอนพอดีแล้วครับ คือตอนลาบนะเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ซอยคือตอนลาบนะครับผม ก็มีไส้อ่อนครับ ไส้แก่ตับ ปอดครับผม แต่ว่าไส้อ่อนนี่สำคัญเลยชิมเบิ่งก่อนเด้อครับผม ซอยชิมเบิ่งก่อน
ขมมาสู้ใส่เด้อ
ถ้าขมแล้วอย่าใส่นะครับ เสียเสียรสชาติครับผม
นี่ขมครับ
อันนี้ขมนี่ครับนี่
เออแดงแดงเหลือง
สูตรนี้เขาได้ขมมานี่ขมครับ
ชุบไปใส่ครับ
ใส่แล้วเสียรสชาติ
จิ้มเจียวรส
<laughs> นี่ครับก็เลยดีที่มีใส่ใหญ่มาครับ ปกติเพิ่นสิ เอาสามชั้นมาให้นำนี่สงสัยเพิ่นลืม
อืม นี่ครับ
รอบนี้ ครับหลังจากซอยแล้วก็สิมาปรุงกันครับผมรอชมกันครับ มีปอดมีไส้ ปอดมันสิมีกระดูกอ่อนข้างในสิกึดๆครับผม ผัดกะเพรากินกะแซ่บเลยลองเบิ่ง <laughs> ได้การเสย นี่ครับ หมักนาวก็เก็บเอาสดๆครับผมล่นทิ่มเบิด กินบ่ทันครับมะนาวปลูกไว้ก็จนเหลือเพิ่นแล้วช่วงมันหลายช่วงมันอึดก็อึดครับผักแพรวครับผมไปเก็บมาจากสวนพี่คานครับ สดๆเลยเพิ่นปลูกไว้อยู่ข้างสวนทุเรียนครับผมสดๆครับ บ่ได้ไปถ่ายครับตอนเก็บชมพาชมสวนครัวผักสวนครัวเพิ่นฝนตกครับผมฝนตกมาพอดี นี่ครับลูกโดดพริกสดๆเลย ในการ แซ่บโอ้ยเลือดแดงคักขนาดมื้อนี้ ขาแล้วใหม่ๆเห็นเพิ่นขามันบ่ายสามครับสามโมงสี่โมงเพิ่นเอามาส่งวังหนึ่งนี่ครับ จัดกันเลยครับผมนี่ครับ ซอยแล้วก็จะมาปรุงครับ รอชมกัน เชฟคานคือเก่าครับผม นี่ครับวิธีการเฮ็ดกับบ่มีหยังครับผมต้มซอย มาคนๆเข้าครับ อันนั้นเดี๋ยวจะถ้าเบิ่งเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปครับผม แต่ว่าเน้นย้ำอีกเทื่อหนึ่งก็คือ ในน้ำซุปหาเราบ่ต้องใส่หยังน้อยฮะเนาะใส่แต่ใบมะกรูดกับตะไคร้ครับ แล้วก็เลือดที่เอามาเฮ็ดเลือดแปลงนี่คือ เลือดเค็มเด้อครับผมซื้อซื้อเลือดเค็มมาจากเขียงหมูเลยครับ เน้น
น้ำซุปต้องเย็นน้ำเด้อน้ำซุป
แม่นครับน้ำซุปต้องคนให้มันเย็นก่อนจั่งเอามาไอ้
แช่น้ำก็ได้
ตวงกับเลือดได้ครับผม
แช่น้ำไว้
ครับ น้ำซุปก็คือเราเอาหม้อไปจุ่มน้ำไว้ให้มันเย็นเร็วกับอีกวิธีหนึ่งก็คือคนไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ให้มันเย็นครับ เน้นย้ำอย่างหนึ่งเลยคือเลือดที่เอามาเฮ็ดนี่คือเลือดเค็มครับหลายคนว่าเฮ็ดแล้วคือบ่เป็น เฮ็ดแล้วเลือดคือบ่แข็งครับต้องเอาเลือดเค็มเด้อครับผมเลือดเค็มจากตลาดเขียงหมู บอกเขาเลยว่าเอาเลือดเค็มไปเฮ็ดเลือดแปลงเลยครับหรือว่าเอาเลือดเค็มซื่อก็ได้ ถ้าซื้อเลือดมาแล้วเรามาปรุงเค็มทีหลังนี่บ่เป็นครับ เอารอชมขั้นตอนต่อไปกันครับผม นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับผมเป็นขั้นตอนการปรุงครับผมนี่ครับหลังจากซอยเสร็จก็สิมาปรุงครับอาทิตย์นี้ ขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งครับ
โอ้ข้าวคั่วนี่คั่วใหม่ๆได้เลยนี่
โอ้ข้าวคั่ว
คั่วบ้านนี่
ครับ ข้าวคั่วใหม่ๆเลยครับหอมๆครับ
ปรุงคือลาบนะครับ
ปรุงคือลาบแต่ว่าห้ามใส่น้ำปลาเนาะ
พริก ห้ามใส่น้ำปลาครับ
ห้ามใส่น้ำปลาครับเพราะว่าเลือดมันเค็มแล้วถ้าเค็มเกินไปเลือดมันสิบ่เกาะตัวครับผม
บ่ต้องเผ็ดหลายครับกัดพริกเอา
ครับ มันสิบ่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันหั่นน่ะ
<laughs> เฮ้ย
การปรุงกับปรุงคือลาบนี่ครับอันนี้นกเจ้าครับขาดบ่ได้ ลงหมดก่อนนะเพราะแห้งครับผม
ใส่ลายเสียบายครับ
<laughs> นี่ครับผมปรุงคือลาบแต่ห้ามใส่น้ำปลาครับ หมักพริกข้าวคั่วครับผมผงชูรสแล้วก็ ต้นหอมครับนี่ครับซอยไว้เรียบร้อย
มันมีกระเทียมเจียวกับใส่ได้นะครับ
แม่นถ้ามีกระเทียมเจียวเพิ่มความหอมครับแต่ว่าไปร้านค้าเมื่อกี้นี้หมดครับกระเทียมเจียวได้มาแต่ถั่ว
ไม่หอม
ถั่วลิสงครับมีผักกินกับกับแซ่บๆอันนี้เป็นท็อปปิ้งครับผมกระเพาะหมูกับตับคุณเหลียวท็อปปิ้งครับนะน้ำฝนกินไหม สวัสดีค่ะก่อนเออ
ทำดีๆค่ะ
นี่ครับอันนี้ใส่ บริซอยใส่ครับมันขมเท่ากับเอามาเห็ดจิ้มจุครับผมนี่ครับ
อ๋อ
ผักหอมมากนี่ เอาโลลงเลยแบบนี้
ขาลงเลยครับ
ครับใส่ผักหอมลงไป
โอ้
โอ้มีดีโด้ด้วย
แซ่บแล้ว หมูเอามาจากไหนนะ
น้ำฝนวันนี้วันอะไร
พ่อครูก็ให้ผู้ปกครองมา
มาอะไรคะ
มาอะไรผู้ปกครองมาอะไร ฮะ <laughs>
รับเงินบ่
เอาเฮ็ดไปที่เรียบร้อยครับผมบัดนี้ ทาเลือดครับ น้ำซุปนะครับผมบัดนี้ขั้นตอนต่อไปต้องทาน้ำซุปเย็นก่อน
เลือด
พ่อพรุ่งนี้เจาะเลือด
โอเค
ทาน้ำซุปเย็นก่อน
ปิดไว้ก่อนเลยครับ
โอเคครับผมทาน้ำซุปเย็นครับเอาทีนี้น้ำซุปห้องก่อนนี่ครับแช่น้ำไว้อยู่ นะครับ เอาใส่หม้อแล้วก็ตักน้ำใส่กระมังครับผมเอาน้ำซุปลงไปแช่ครับผมให้มันเย็นๆก่อน ทาน้ำซุปห้อนเลือดกระสิบเกาะตัวอีกครับ
หิวแล้วเด้อนี่
ครับหิวแล้ว โอเคครับผม นี่ครับ ขั้นตอนการปรุงเลือดครับผมกับน้ำซุปครับบัดทีนี้ อ๋อรอชมกันครับ เดี๋ยวน้ำซุปขึ้นมาก่อน ฟางนี่ก็ได้เนาะน้ำซุปเนาะ
เอาเครื่องก่อน
ใช้เครื่องก่อนครับผม
เอาเอาเลือดไปนะพี่เนี่ยนะครับเดี๋ยวเป็นว่า
<coughs> จานแรกครับผมจานแรก
ไว้เทศเลยเลยนี่
บ่ต้องเทเลือดเลย นี่ครับ ตักเครื่องลงไปก่อนครับอันดับแรก
อันนี้จะเป็นท็อปปิ้งเด้อครับเด้อ
ท็อปปิ้ง
แล้วแต่คนมักครับมักอันนี้เขามักกระเพาะ
กระเพาะ
ใส่เลยครับ
แล้วแต่โอกาส
ครับ
<laughs>
มักกันได้ใส่อันนั่นครับ
เนี่ย โอเคครับเอ้าตัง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 เอ้ยน่ะ
เดี๋ยวเอาถ้วยมาก่อน
มาครับผมขั้นตอนการผสมเลือดครับผมบัดนี้เขากับน้ำซุป
หนึ่ง นี่ครับหนึ่งบเตรียมเด้อ
เลือดหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับผมหนึ่งช้อน
แถมแถมไม่หน่อย
อ่าคันเท้าใส่ซ้อนก็หนึ่งช้อนนั่นแหละครับอ่าถ้าเขาใส่ภาชนะอันใดก็หนึ่งต่อสองครับผม
หนึ่งช้อนครับ นี่เป็นสองครับ
น้ำซุปสองอันนี้คือน้ำซุปที่เราต้มเครื่องในไว้เนาะอันดับแรก
หนึ่งบวกสอง
เครื่องปรุงบ่ต้องใส่หยังเด้อครับในน้ำซุปนี่ครับ
คนมาด้วยครับ เราปรุงข้างนอกก่อนครับ
ครับ
แล้วแต่สูตรนะครับสูตรเฮาตัวนี้
ครับแล้วแต่สูตร
ครับ
แต่ว่าเราเคยเฮ็ดสูตรนี้แล้วมันแข็ง
ครับ
สองต่อหนึ่ง
นับดิ
ก็คือเลือดหนึ่งส่วนต่อน้ำซุปสองส่วนครับผม นี่ครับ นี่
จริงด้วย
ประมาณหนึ่งนาทีครับเลือดสีแข็งโตครับผม นี่ครับเอารอชมกันครับผม เลือดแปลงโอ้เลือดแบบสีสดมากเลยครับผมแบบแดงสุดยอดมื้อนี้เลือดสดคักเพราะว่าเพิ่นหากระขาแล้วครับผม นี่ครับ พอ รอเลือดแข็งโตครับผมรอเบิ่งไปน้ำกันเลยครับผมสิผมสิบ่ปิดกล้องเลย
นี่ครับ สักหน่อยครับ
ครับ บ่เกินหนึ่งนาทีครับผม
ท็อปท็อปปิ้งเติมจังหน่อยครับ
เออเติมเพิ่มตับเพิ่มตับเข้าไปครับผม นี่ครับ
เออมาผิด
เฮ้ย คือว่าให้มันแข็งก่อนอย่างใส่ก็ได้ครับผมแล้วแต่มัก
แล้วแต่ครับอันนี้เราอยากให้มันจุ่มจังหน่อยครับ
เออนี่ครับ โอเคครับผม
หาจังหน่อยครับ
หาเบิ่งไปน้ำกันเลยครับผมนี่ครับผักกินกับก็มีผักแพรวครับผม
พอแล้วครับปลูกไว้ซำนี้
ผักนาว
บางทีมันมีอันนั้นนำเลย
อะไร
ผักสะแงงนำเลยสะแงงนั่นน่ะ
สังเกตเออเห็นแล้วมันหน่อย
ยังกำลังกำลังกำลังออก
มันใบมันน้อยก็เลยบ่ได้เก็บมาผักกินกับข้าวปุ้นน้ำงัวนะ
อืม
แต่ก็มีสะระแหน่ครับผม นี่ครับ คุณครูเพิ่นเอามาแต่โรงเรียนครับผม
บ่ครับเอามาแต่เอามาแต่ตลาด
<laughs> ตลาดวะ
ใส่ได้ได้นี่
เดี๋ยวให้เลือดมันแข็งก่อนอย่างใส่ไอ้คานแข็งแล้วบ่
แข็งแล้ว เอา
บ่ โอ้โอ้แข็งแล้วครับผมบ่ฮอดนาทีครับนี่คุยกันบ่ฮอดนาทีนี่
แข็งเลยเด้ ยังไม่ได้ปิดกล้องเลยด้วยนี่
นี่ครับบ่ได้ปิดกล้องเลยสดๆเลยครับแข็งแล้วเรียบร้อยนี่ครับเบิ่งการเอียงจาน
เรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับ
แข็งแล้วครับ
ดึงๆเลย
นะครับแข็งแล้ว
เรียบร้อยครับผมนี่ครับ บ่ เรียบร้อยครับผมบ่ยากครับผมบ่มีหยังมากมายครับสำหรับเฮามันไทบ้านเพิ่นละ
นี่ ครับเตรียมไว้ครับไฟผม ที่บ่ใช้ใส่เข้มคือยังมันบ่แข็งเราเตรียมไว้ครับน้ำปลา
ครับ ครับ เอาไว้เอาไว้เติมที่หลัง
ครับมะนาว
หมักนาวครับผมโอเคครับผมไผมักเค็มมักส้มก็เติมได้ที่หลัง
มะนาวครับ มะพริก
นี่ครับผักพริกเข้ากับกัดเอาสดๆเลย
ครับผักเปียวโอ้ หมูพา
โหระพาโหระพาเอ้ยอันนั้นสาระแหน่เอายังบ่ได้ล้างเลย
โอ้สารนี่ ล่างเร็ว
บ่
ล่างแล้วเราว่าแม่
นี่ครับ
แม่ ล้างแล้ว
บ่ยากเด้ครับนี่
ก้านมันเป็น
ถ้าไผว่าถ้าไผเฮ็ดตามขั้นตอนผมนี่ว่ามันบ่แข็งนี่มาหาผมเลยครับเดี๋ยวผมเฮ็ดให้กิน
<laughs> โอนเงินมาแล้วครับได้ใช่ในเบิ้ง
<laughs> เดี๋ยวผมสิเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้กินครับผม
เอา
<laughs> นี่ครับ
แม่เอาจานใหม่พิเศษไหมนี่
ไผไผว่า ไผว่าไอ้เฮ็ดแล้วมันคือบ่เป็นเฮ็ดตามเจ้าแล้วมันบ่แข็งนี่ครับเบิ่งนี่ครับผมบ่ได้แบบเปิดกล้อง
เลือดเลือดเลือดเข้มถ้า
ตอนเออ เลือดเข้มจั่งใดก็เป็น
อยู่ในตลาดเขาสิเบียนเขาสิหู้
อืมครับ
ถามเขาเลยว่าเราไปเฮ็ดเลือดแปลงครับ
ไล่ในหาแมงวัน
แม่นครับ
ตลาดเคียงหมูนะ
ครับ
เขาสิเฮ็ด
นี่ครับ ถ้าซื้อเลือดเข้มมาเฮ็ดนี่จั่งใดก็เป็นครับผมถ้าเฮ็ดบ่เป็นนี่มาหาผมเลยครับ
เดี๋ยวผมจะพาเฮ็ดนะครับ
เดี๋ยวผมสิพาเฮ็ดให้กินครับผมเฮ็ดให้กินพร้อมครับมาหาเลยครับผมนี่ครับเลือดแปลงเฮามันไทบ้านแซ่บ
จิ้มเราบ่เนี่ย
เอา โอเคครับเดี๋ยวสิมาซิมกันครับผมตั้งกล้องซิมนำกันเลยบัดทีนี้
จะงีม
เอา ไอ้คาน
สองงีม
ซิมแม่บัดนี้เปิดเลยเปิดเลยนี่ เปิดไฟหลอดนี่เนี่ยมืดแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟหลอดนี่ก่อน
นี่ไง
มาครับผมบัดนี้ให้พี่คานซิมก่อนเลย คนเห็ดซิมก่อนครับผม
น้ำปลาเขาเนี่ยสิ
น้ำปลาอยู่พี่
เออ
เออนี่ครับ
มองไม่มีละ
โอ้เย็นเดี๋ยวนั่นก่อนมังนาวก่อนนะมังนาวก่อน
อย่าเพิ่งลองซิมเลือดเบิ่งก่อน เออน้ำมันก่อนครับผม นี่ครับ ตอนปรุงครับก็ต้องใส่น้ำปลาครับผมแต่ว่าเราสามารถเพิ่มทีหลังได้รสชาติปรุงแต่งได้ครับผม
มังนาวจะก่อนด้วย
ผักน้ำก่อนเนาะ
ตูดมาเลย
โอ้ยเลือดคักขนาดเลย นี่ครับผม
โอ้
โอ้ยเอาแบบนี้เลย มับ อือหือน้ำฝนกล้ากินไหม <laughs> นี่แซ่บแซ่บแซ่บครับผม
คุณอยากอยากชิมบ่
อยากชิมเหรอกลืนน้ำลายเลยอยากชิมไหม ฮะฝรั่งกินเลือดแปลง
อืม
<laughs> ได้ครับไอ้คานในการในการ
แซ่บแซ่บพวกเก่าครับ
นี่ครับแซ่บแซ่บคือเก่าครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องซิมน้ำกันเลยครับอาทิตย์นี้อดบ่ไหวแล้ว
อ่า
<laughs> นี่ นี่ครับ ครับ อุ้ย น้ำฝนเป็นไงอยากกินไหม ดูดูพ่อกิน นี่ <laughs> โอเคครับผมตั้งกล้องซิมน้ำกันครับ มา ซิมน้ำกันครับผมบานนี้แซ่บ
อะไร
น้ำหน่อยเลือดพอดีวะเพิ่มอยู่บ่น้ำปลา
อืม บ่บ่
พอดีเนาะ
แล้วแต่คันบ่มักเข้มหน่อยได้กัน คันบ่มักเข้มหน่อยใส่พอดีเอา ใส่พอดีใส่จักหน่อยแล้ว
น้ำ เนาะสักหน่อยเนาะ
อ่าสองช้อนมันกินเนี่ยข้าวน่ะ
แก้ข้าวก่อนเนาะ นะ คำแรกออกครับผม
อ่า พริกกระคักขนาด พริกสวนเฮานะ
มาครับผมนี่ เลือดแปลงแซ่บๆ
แม่มาพริกสวนเฮานะ
เหรอ
อืม
เลือดแปลงเลือดแปลง
ครับ อืม ผมมีผิดหวัง
ไม่คาวอ่ะ ไม่คาว
โอ้พูดอยู่เนาะสารเน่เนี่ย
อืม มาคือจังหวะฮะ
เอามาปลูกวะ
ใช่ ผักเครื่องแงงนั่นยังบ่ใหญ่ ตกกันมาของล่างกลางกบ
คักคักคัก
ปลานานได้กินเนาะเป็นเดือนแล้วเนาะ
บ่ผิดหวังเลยว่ะเป็นเกือบเดือนเดือนกว่าแล้ว ล่าสุดนี่ครับ
สอสอง สอสองสอ
ฝน ฝน น้ำไปเอาไม้ยัดเข้าไปหน่อย
ไหนไหน
เอาฟืนเอาฟืน
ไม้ฟืนนะลูก
แซ่บแซ่บ
ดันเข้าไป ข้างบนน่ะ
หยุดบ่อยู่เลยครับ
เออดันเข้าไป
ขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบบ่กินเลือดด้วยครับเด้อครับ นะครับ จะบอกเลยว่าถ้าใครบ่เคยกินอย่าลองครับ
เครื่อง เครื่องในสุกนะครับ
มันสิติดใจ อืม
เอาข้าวให้หน่อยไหม
อันนี้รอบสองแล้วนี่อันนั้นรอบสองแล้ว
อืม น้องหลาย
อืม ไข่ลายคือเข้มได้
เออเที่ยวใส่เที่ยวใส่อยู่นะ
อืม <laughs> เสียงเอฟเฟกต์ครับ น้ำฝน
อ่า
อืม
เอาคนมัดขนาดได้เลย
อืม
ตายขนาดนี้
น้ำฝนไปดูน้องไหม
กินเรื่อยๆครับหลาย
ไปไหมจะพาไป
น้องๆยังบ่มีใครมาจากโรงเรียนมาจากทำงานเลยครับ
ไหนอะ
อืม มาครับมา ใส่เลย
อ่า
ตาไป
เมื่อเท่านั้น
อะไร
กินสดๆจากสวนมีพาน
ตาไปไปน้องไง
ไปดูน้อง
อืม
ไปดูน้องก็ไป
ตึกสีฟ้า
อยากดูน้องก็ไป
ไหน
น้องมาเลย
อยู่บ้านนั่นแหละบ้านยุ้ยนะ
ชิด
อืม ห้องมา
เจ็ดเจ็ด
ตาไปอ่ะ
เจ็ดมาพี่บนหนึ่ง
เดี๋ยวตาไป
มาพี่บนหนึ่ง
เผ็ดอีกไหมครับ
อ่าอ่า
เติมอีกครับจานหนึ่งแป๊บเดียว
อืม
อืม
มันแบบ ต้องเลือกครับมันบ่ค่อยละลาย
อืมครับครับ เจ๊การ
อ่านฝนตก
บ่ผิดหวังเนาะ รอบใดก็ได้
ว้าว
ขึ้นฮอดพี่เดียวเด้อวะ
งานแต่งบ่เลย
อืม
มาบาดเดียวเพิ่นว่า ต้มเฮ็ดไว้ถ่าเด้อเพิ่นว่า
ต้มเห็ดบ่
เดี๋ยวต้มทยอยทยอยใส่ถุงไว้ทำไว้ ดื่มน้ำเย็นๆจักหน่อยครับ
อืม แก้ข้าว โอ้สุดยอด
เข้ามาเบิ่งหลายๆนะครับหาเงินซื้อโกโปรอยู่นี่
เออ <laughs> เนี่ยครับหาทุนซื้อโกโปรอยู่ ไปถ่ายน้ำน้ำน้ำหยังไม่ยังง่ายเนาะท่านเนาะ
ช่วงนี้ไปควงแฮเลย
เนี่ยหลังจากนี้ก็ควงแฮแล้วครับบัดนี้ อืมนี่นี่ครับ
อืม ทำทำทำ
สุดยอด
อืม พอดีได้อีกคนหนึ่ง
เติมไหมเติมไหม
อ่าจบ
กินกันเรื่อยๆครับผมแซ่บๆ นี่ครับ
นี่ครับยังหลายครับนี่โอ้ ซื้อมาร้อยห้าสิบครับ ชุดชุดเลือดแปลงครับ
ฝนตกระบาดนะ
ไม่ได้จะได้ยินไป
เสียงดังแล้ว
เอาใหม่ครับอีกรอบนึง นี่ครับ แบะแบะออกครับ
ง่ายๆครับมึงน้ำการเผ็ดอะไรกินไปสดๆเลย
เนี่ยแต่ข้าวหมักครับ
นี่ก็แก้ข้าวน้ำปานะครับ
เอามากระเพาะมักอันนี้เขาก็ใส่ลงไปนะครับ อันนี้แซ่บๆโยนลงครับ
อันนี้แซ่บว่านใส่ว่านใส่
ว่านใส่ว่านใส่ครับ เลือดครับบัดนี้ ครับ ส่วนมากเขาบางคนเขาจะเทใส่นี่แต่เขานี่
ตีก่อน
ตีมาตีผสมใส่นี่ก่อนครับนี่ครับ
เลือด
เทกันเลือดนี่ครับเลือด
หนึ่ง มันเลยพอดี
พอดีครับพอดีพอดี
พอดีสองหนึ่ง
สองหนึ่งครับนี่ครับ
น้ำซุปสองอันนี้ มาซิกนะเลือดแปลง น้ำซุปสองโอ้ ได้การ
สองครับ
นั่งนั่ง
ถ้าขนาดเลือดมือนี่
สุดท้าย
โอ้ยครับสุดยอด
ไม่ได้มันกินสุดๆมันเคยเยอะ ทั้งมัน เพื่อน
ดำๆนะเนาะ
โอ้
เบิ่งเด้อนี่ฮะเบิ่งเด้อพี่ เอ๊ะเดี๋ยวนะครับนี่
เพื่อน เพื่อนยังก็คือเขาไปซื้อเขากินนะ
เออ
แบบ โอ้ยจะเป็นยังไงวะ
นี่ครับนี่เด้อนี่ เทลงไปครับ
อาชิตมาพี่
เลือด
ตามพี่
ครับผม
ไปหมักเลือดลายๆก็ใส่ลายๆหน่อยครับ
เอาหาซิมหาซิมบ่านี่
จังหน้าที่เมื่อกี้นี่สามสิบวิ
สามสิบวิเป็นเลย อันนี้ก็ นี่ครับเทคนี่ก็สีบตัดเลยให้เห็นน้ำกันเลยว่าแข็งแบบ สดๆเลย คักคักเลือกคักอย่างนี้มานี่ไง โรยถั่วยักหน่อยก่อน ฮะแกงแล้วไอ้ครับ แป๊บเดียว
ทั่วนะแม่ใช่มันมันทั่วก็ได้
เลย หวานลงไปอะไรแซ่บๆ
ใส่ นั่นจะแก่ไปหน่อยหนึ่งมัน ใส่อ่อน
เอามาดิ
ใส่อ่อนบ่อ่อนเลยมั้ย ไม่ให้กระต่ายอีกอันนี้ฮะได้อีกสองสามประถานโอ้
ได้อีกได้อีกสามสุด แซ่บแซ่บ แข็งละนี่ครับแป๊บเดียว แข็งละ กินได้เลยเลย บีบง่ายหน่อยครับสูตรผม แนวลูกโดด ครบ ผักแก้วนี่ครับกินขึ้นๆสักหน่อย โอ้ได้การแล้วชิมเลย
นั่นแหละ แข็งแป๊กเลย
สามวิ
อืม
เก้าหัวสิบนาที
เอาไหมเฮ้ยเอาไหม บายบาย
จวด
ด้วย ครับครับ
คนทำไมถึงตก
<laughs> คนไม่ตั้งใจเรียน
ตกแล้วก็หยุด
อืม
หยุดตก
นะครับ อ่ะแซ่บๆต้องกันครับผมเนี่ย โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมกับความบันเทิงสไตล์ไทบ้านอาหารอีสานแซ่บๆครับผม มื้อนี้ก็เป็นเมนูที่ ถือว่าเด็ดอีกเมนูหนึ่งครับผมครับเอามาซิมน้ำกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับมาเบิ่งกันหลายๆเด้อครับหาทุนซื้อโกโปรอยู่น้อยห้าเนาะ
ครับผม
เออ <laughs> เขาเบิ่งหลายๆครับ
ล่างเฮ็ดก่อนล่างเฮ็ดก่อน
เออครับพี่ค่ายก็ล่างเฮ็ดหนึ่งไว้อยู่ ยอดวิวหลายๆจะได้มีทุนซื้ออุปกรณ์มา ต่อยอด การสร้างคุณภาพ การสร้างคลิปให้เบิ่งอีกครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวชิปได้การวะ
ในการในการที่จวดมากเลย
<laughs>